รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจสร้างไทยไปด้วยกันกันที่เขื่อนศรีนครินทร์ค่ะกับโครงการที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตพี่น้องรอบเขื่อนศรีนครินทร์นะคะจากผลิตภัณฑ์ของชุมชนสู่มือของนักท่องเที่ยวจะน่าสนใจอย่างไรวันนี้จะพาไปชมค่ะ
เขื่อนศรีนครินทร์นอกจากจะเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตกระแสไฟฟ้า ยังมีกิจกรรมที่ร่วมกับชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชนโดยรอบเขื่อนมีอาชีพ สร้างรายได้ อย่างวันนี้ที่เรานำคุณผู้ชมมานั่นคือการร่วมมือกันกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว ที่นำเอาวัตถุดิบสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเราจะไปร่วมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์กับการดำเนินการโครงการนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของเขื่อนศรีนครินทร์นะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโครงการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องรอบเขื่อนศรีนครินทร์ว่ามีการดำเนินการอย่างไรกันบ้างนะคะเราอยู่กับทางด้านของท่านผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะท่านผอ.สุชีพมีถมค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีโอกาสเข้ามาในเขื่อนศรีนครินทร์อย่างที่เราทราบกันดีก็คือในเรื่องของภารกิจของเขื่อนเนี่ยก็มีมากมายเลยแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เขื่อนทำนั่นก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตรอบเขื่อนศรีนครินทร์ตรงนี้มีการทำอย่างไรบ้างคะผอ.คะ
ครับ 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 ครับก็ ตอนแรกเราก็ต้องดูนะฮะว่าชุมชนเนี่ย ต้องการที่จะ ได้รับการพัฒนาด้านไหนนะครับเราจะลงพื้นที่สอบถามความต้องการที่แท้จริงของชุมชนก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา ทำโครงการนะฮะโครงการเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ โดย ส่วนโครงการส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะเป็นด้านการส่งเสริมนะฮะผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับให้
ค่ะ
ให้จำหน่ายได้นะครับ ด้านแรกก็คือทำให้ได้มาตรฐานนะครับพยายามส่งเสริม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นะครับอันไหนที่พอที่จะไปได้ก็จะทำส่งเสริมให้ได้ มาตรฐานอย.นะครับจะได้สามารถจำจำหน่ายได้ในวงกว้างนะครับ
ค่ะ
ลำดับต่อไปที่ส่งเสริมนะครับเราเราต้องหาตลาดให้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรา เราพัฒนาพื้นที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เมื่อคนที่มาท่องเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็จะได้ซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน กลับไปนะครับ รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือล่าสุดเนี่ยนะครับเราคือเรา รับซื้อมาใช้ในกิจกรรมของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเช่นบ้านพักรับรองเนี่ยเราก็ รับซื้อ สบู่เหลวสมุนไพรแชมพูสมุนไพรของชุมชนบ้านแม่กระบุงนะครับ
ค่ะ ก็คือซื้อมาใช้
ซื้อมาใช้เลยนะครับ
คือซื้อมาไว้ในบ้านพักรับรองของเขื่อน
ครับ ครับ
พอคะแล้วในการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์มาเรามีการคัดเลือกยังไงคะว่าเราจะเลือกของผลิตภัณฑ์ของแม่กระบุงหรือว่ายังไงบ้างคะ
ครับที่ ผลิตภัณฑ์ของบ้านแม่กระบุงเนี่ยก็ จะเป็น บ้านแม่กระบุงเนี่ยจะมีต้นทุนด้านสมุนไพรดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วเราทราบนะฮะว่าเขาผลิตผลิตสมุนไพรเนี่ยส่งไป
ค่ะ
ที่อภัยภูเบศรนะครับ
ค่ะ
แต่การส่งผลิตภัณฑ์ไปขายเนี่ยอาจจะได้ราคาหนึ่งแต่ถ้ามาเป็นมาแปรรูปเป็นเครื่องสำอางนะฮะเช่นสบู่เหลวหรือแชมพูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ราคาสูงขึ้นนะครับเราก็ เห็นเห็นความสำคัญของตัวนี้นะครับว่าทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นครับเราร่วมมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับววนะครับในการทำวิจัย สมุนไพรมาทำแชมพู ก็มีแชมพูสมุนไพรนะครับแล้วก็ทำเป็นสบู่อาบน้ำนะฮะก็คือสบู่
ค่ะ
มะขาม
ค่ะ
และก็สบู่ขมิ้นชันนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ใช้ใน บ้านพักรับรองของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าคนที่มาพักติดใจ ในระดับต่อไปเนี่ยก็จะจะทำให้เชิญชวนให้ชุมชนเนี่ยบรรจุเป็นแพ็กเกจสำหรับ
ค่ะ
ซื้อเป็นของที่ระลึกนะครับเพิ่มช่องทางจำหน่ายให้กับชุมชนครับ
อืมลักษณะของการซื้อของทางเขื่อนที่มาใช้ในพื้นที่บ้านพักเนี่ยค่ะเราเราเรามีการซื้ออย่างไรบ้างคะท่าน
ครับ ก็ซื้อมาทดแทนของเดิมครับ
ค่ะก็คือหมดก็ซื้อใหม่อย่างนี้อืม
ก็ หมดก็ซื้อใหม่นะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเราก็ใช้เป็นสบู่ก้อนธรรมดานะฮะอันนี้ถ้าเราใช้
ค่ะ
สบู่และแชมพูสมุนไพรเนี่ยคนที่มาพักเราก็จะได้คุณภาพที่ดีขึ้นด้วยตามไปด้วยครับ
ค่ะ ก็คือแสดงว่าในการทำตรงนี้เริ่มตั้งแต่การให้การสนับสนุนชุมชน
ครับ ครับ
จนมาถึงการต่อยอดการรับซื้อด้วย
ครับ
แล้วมีการขยายวงกว้างในส่วนของตลาดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรด้วยไหมคะ
ครับก็ถ้าเกิดว่า ผลิตภัณฑ์ใช้ดีนะครับในในช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะเชิญชวนชุมชนเนี่ยทำแพ็กเกจสวยๆ
อ่า
สามารถซื้อเป็นของฝากได้ และก็ ผมก็เชิญชวนรีสอร์ทโรงแรมที่พักต่างๆรอบเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
ค่ะ
ให้ ปรับมาใช้สบู่ แชมพูสมุนไพรนะครับแทนที่จะเป็นสบู่ธรรมดานะครับ
อ่าค่ะ
หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจาก ทางรีสอร์ทและชุมชนครับ
ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะสำหรับการนำผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาใช้ในบริเวณเขื่อนคือโดยปกติคือเราจัดสถานที่ให้ให้ชุมชนมาขายของแต่อันนี้คือซื้อมาใช้แล้วก็ขายให้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับแต่ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เราสนับสนุนมาก่อนแล้วนะครับเช่น
ค่ะ
กาแฟนะฮะกาแฟ
อ่า
คุณสายชนนะฮะกาแฟคุณสายชนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของอำเภอศรีสวัสดิ์
ค่ะ
นำมาทำ นะครับ แล้วก็อย่างส่วนประกอบต่างๆของอาหารเช่นน้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้งเราก็ใช้ของ
ค่ะ
ช่องสะเดาเป็นน้ำผึ้งเลี้ยงแท้
ค่ะ
นำมาใช้เป็นส่วนประกอบของ เครื่องดื่มต่างๆนะครับหรืออาหารต่างๆนั้นเราเราทำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพเราก็ ยินดีรับมาใช้ครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจ
ครับ
สร้างไทยไปด้วยกันตามนโยบายของรัฐบาลเลยนะคะแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่นๆอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับ ครับ ครับในเรื่องสมุนไพรนะครับเรา ทำให้ได้อย.มาเยอะและมีชื่อเสียงมาเยอะนะครับเช่นกล้วยขันหมากนะฮะ
ค่ะ
กล้วยขันหมาก สแน็คนะฮะสแน็คนะครับหน่อไม้สแน็คนะครับ
ค่ะ
ในปีหน้าเนี่ยเราวางแผนจะทำ แคปซูลฟ้าทลายโจรนะครับ
อืมค่ะ
โดยจะร่วมมือกับชุมชนนะครับในการ ที่ปลูกฟ้าทลายโจรอยู่แล้วเนี่ย บรรจุแคปซูลและก็ จะ ขออย.นะฮะซึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะครับก็คือความตั้งใจของชุมชนเองด้วย
ค่ะ
ทางสสจนะฮะอาจจะ แนะนำนะครับต้องเชิญมาแนะนำเพราะเพื่อ ไอ้ ยาฟ้าทลายโจรเนี่ยที่จะผลิตออกมาเนี่ยจะต้องมีคุณภาพและจำหน่ายในวงกว้างได้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะสุดท้ายค่ะจะให้ท่านผอนะคะได้ฝากถึงคุณทุกผู้ชมที่ชมทางบ้านนิดนึงเชิญชวนมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของบ้านเราหน่อยนะคะมาอุดหนุนสินค้าของดีของชุมชนของเราหน่อยค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี มาท่องเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับเป็นการ นอกจากท่องเที่ยวแล้วนะครับเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ มา จับจ่ายใช้สอยผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับมาใช้บริการ ที่พักในจังหวัด ร้านอาหารในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรอบๆเขื่อนศรีนครินทร์ ขอเชิญชวนครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะท่านคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของววค่ะว่าววเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในตรงนี้อย่างไรกันบ้างนะคะผลิตภัณฑ์จะได้คุณภาพอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านเลยดีกว่าค่ะ
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมค่ะว่าผลิตภัณฑ์แชมพูและครีมอาบน้ำที่เกิดขึ้นนี้นะคะ มีการคิดค้นและทำการวิจัยจากหน่วยงานที่ได้มาตรฐาน อย่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว ในการทดลองวิจัยปรับเปลี่ยน จนได้รับการการันตีจากสถาบัน ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ได้มาตรฐานอย่างไร รวมถึงจะมีการต่อยอดไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นหรือไม่ ไปฟังจากทางวว กันค่ะ
อีกหนึ่งท่านที่มีความสำคัญในเรื่องนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับทางด้านของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าที่เรียกสั้นๆว่าววนะคะว่าเขาเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมตรงนี้อย่างไรบ้างเราอยู่กับท่านรองผู้ว่าการวิจัยและพัฒนาด้านอุตสาหกรรมชีวภาพค่ะท่านรองสายันตันพานิชค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่กาญจนบุรีแต่ต้องเรียนถามก่อนเลยค่ะว่า ววเข้ามามีส่วนสำคัญกับเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็ชุมชนรอบด้านนี้ได้อย่างไรคะท่านคะ
ครับ ในในส่วนของวว วว เป็นหน่วยงานวิจัยและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการนำองค์ความรู้ตรงนี้ทางด้านการวิจัยนะครับในทางด้านการพัฒนาในเรื่องของสมุนไพรก็เราจะนำองค์ความรู้ตรงนั้น และก็นำนักวิจัยที่มีความรู้ความสามารถในการ ในเรื่องของสมุนไพรในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร มาถ่ายทอดให้ชุมชน ที่รอบเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเพื่อที่จะให้เกิดการผลิต ผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างอย่างที่มีเขาเรียกว่ามีมาตรฐานนะครับ มาตรฐานนี้ก็กล่าวถึงในเรื่องของตั้งแต่เริ่มของการปลูกเลยนะครับ ก็ชุมชนมีความสามารถในการปลูกให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี อยู่แล้วนะครับจากมาตรฐานของวัตถุดิบตรงนั้นทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มาตรฐานต่อขึ้นไปอีกก็มีอยู่ สองสาม มาตรฐานที่ต่อเนื่องกันนะครับหนึ่ง ที่สองก็คือในเรื่องของมาตรฐานในการสกัดต่างๆทำไมต้องมีมาตรฐานเนื่องจากการสกัดเนี่ยมันจะได้สารสำคัญที่มีความแตกต่างกันด้วยกรรมวิธีที่แตกต่างกันนะครับ เราก็เอาความองค์ความรู้เอานักวิจัยที่มีความรู้ความสามารถนะครับมาสอนให้ชาวบ้านให้มาสอนให้วิสาหกิจชุมชน สกัดสารต่างๆให้ได้มาตรฐาน เมื่อได้สารสกัดมาแล้วเนี่ยทำอย่างไรถึงจะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ได้มาตรฐานเช่นกันนะครับ ที่เรียกว่าผลิตได้ได้มาตรฐานก็คือ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องไม่เสียง่ายจะต้องไม่มีการแยกชั้นจะต้องมีสีสันที่สวยงามในการผลิตนะครับรวมถึงนำผลิตภัณฑ์ตรงนั้นนะครับไปทดสอบในห้องปฏิบัติการซึ่งบวมีความพร้อมในเรื่องของหรือในเรื่องของเครื่องสำอางนะครับอย่างเช่นแชมพูก็มีการทดสอบว่า
ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรต่างๆมีผลต่อการงอกใหม่ของเส้นผมหรือไม่มีผลต่อการหลุดร่วงของเส้นผมหรือไม่ รวมถึง เมื่อใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย มันเป็นพิษมีก่อการระคายเคืองหรือไม่นะครับเราก็ทดสอบให้หมดเลยจนเกิดเป็น finish product ที่สมบูรณ์แบบนั่นก็คือผ่านผ่านกระบวนการที่มีมาตรฐานออกไปเพื่อให้ product ตรงนี้ครับได้มาตรฐานต่างๆเพื่อที่จะไปขอมาตรฐานนะครับ และอีกประการหนึ่งเราก็จะดูในเรื่องของสถานที่ผลิตด้วยแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆถ้าผลิตจากสถานที่มาที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็นั่นหมายถึงว่า process การผลิต เราอยู่ในระบบที่ยอมรับได้เชื่อถือได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก็เป็น สองสาม ตัว
โอ้โหเรียกว่ามีการดูทุกขั้นตอนเลยแม้กระทั่งว่าการใช้และต่อยอดไปในอนาคตจะเป็นอย่างไรด้วยทีนี้การลงพื้นที่กว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบตรงนี้ค่ะเราใช้ระยะเวลานานไหมคะท่าน
ครับ ครับ โครงการนี้ใช้ระยะเวลาเกือบปีเกือบปีนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องมาดูว่า ตัวสมุนไพรน่ะของแต่ละตัวเนี่ย มันมีคุณสมบัติอย่างไรด้วยนะครับที่
ค่ะ
เกษตรกรปลูกเพียงพอหรือไม่ที่จะไปผลิตกึ่งอุตสาหกรรม
อา
นะครับและและสมุนไพรเราต้องทดสอบสมุนไพรแต่ละตัวเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างอย่างไร เมื่อดูแต่ละตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูในส่วนที่ผสมด้วย
ค่ะ
ถ้าผสมสี่ห้าตัวเขาอาจจะไม่ไม่มีผลเลยเนื่องจากว่ามันฆ่าฤทธิ์กัน
อื
หรือผสมแล้วมีฤทธิ์เพิ่มยิ่งขึ้นก็คือเสริมฤทธิ์กันก็ต้องดูรายละเอียดตรงนั้นด้วยครับ
ค่ะ ก็คือว่าในความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะหยิบจับผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างมาทำได้เลย มันต้องดูเรื่องของคุณสมบัติที่เป็นผลดีต่อกันด้วยใช่ไหมคะท่านอืมต้องเข้ากันได้ด้วย
เข้ากันได้อ่าความเข้ากันได้ความเข้ากันได้ของสมุนไพรแต่ละตัว
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหยิบมาสิบตัวแล้วผสมแล้วมันจะดี สิบตัวดี
ค่ะ
มีความดีหมดทั้งหมดทั้งสิบตัวแต่เมื่ออยู่รวมกันอาจจะไม่ดีก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการทดสอบกันการการอยู่ด้วยกันของสมุนไพรอะครับ
ค่ะ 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 ในอนาคตข้างหน้าววจะมีการสานต่อผลิตภัณฑ์หรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ในพื้นที่ของชุมชนอย่างไรบ้างคะท่านมีการวางแผนไว้ไหมคะ
ครับ ครับก็ในเรื่องของชุมชนต่างๆทั่วประเทศนอกจากชุมชนที่นี่แล้วนะครับ เราก็จะทำงานเขาเรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างชุมชนนี้ณวันนี้สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวโรงงาน จริงๆยังไม่ได้มาตรฐานนะครับยังไม่ได้รับมาตรฐานเขาผลิตได้มาตรฐานแล้วแต่แต่การได้รับมาตรฐานตรงนี้นะครับมันจะต้องมีจุดที่ปรับปรุง
ค่ะ ค่ะ
บวก็จะส่งนักวิจัยเข้ามาดู ร่วมกับสสจ
ค่ะ
สาธารณสุขอำเภอหรือจังหวัดนะครับว่าสมควรจะปรับปรุงตัวโรงงานผลิตในรูปแบบอย่างไรเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์นั้นดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก็ก็เป็นงานงานที่ววต้องดำเนินการต่อไปร่วมกับทางจังหวัดและทางอำเภอครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะ เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยพื้นที่รอบเขื่อนเลยนะคะ รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
พูดกันมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์แชมพูผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำเป็นของดีของที่นี่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ทีมงานเราจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปดูกรรมวิธีในการผลิตกันนะคะ รวมถึงการต่อยอดต่อไปในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปลงพื้นที่กันค่ะ
เดินทางกันต่อค่ะเราไปกันที่สถานที่ในการผลิตผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรกันที่ศูนย์แปรรูปบรรจุผลิตภัณฑ์ซึ่งศูนย์นี้นะคะเป็นการรวบรวมผลิตภัณฑ์ที่เป็นของวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ภายใต้การดูแลของประธานกลุ่มแปรรูปบรรจุผลิตภัณฑ์พี่พัฒพงษ์มงคลกาญจนคุณค่ะและวันนี้นะคะเป็นโอกาสดีค่ะที่ทางวิสาหกิจชุมชนเขามีการผลิตแชมพูสมุนไพรรวมเพื่อส่งให้กับลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเขามีกระบวนการในการทำอย่างไรกันบ้างซึ่งคุณพี่พัฒพงศ์บอกกับเราว่าสมุนไพรที่นำมาใช้เป็นส่วนผสมในแชมพูทั้งหมดเป็นสมุนไพรในชุมชนบ้านแม่กระบุงและยังเป็นสมุนไพรที่ปลอดสารด้วยเขาจะมีกรรมวิธีอย่างไรกันบ้างไปชมกันค่ะ
เรามาอยู่ด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกรรมวิธีในการทำวันนี้จะสาธิตเป็นอะไรคะน้องแข
เป็นแชมพูสมุนไพรรวมค่ะ
แชมพูสมุนไพรรวมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ เรามาต้องมีอะไรบ้างคะน้องแข
มี มีพวกสารต่างๆนั่นแหละค่ะ
ค่ะมีสารอะไรบ้างเอ่ย
พวก พวกยีนาเจน
อาทิ
ซิลิโคน
ค่ะ
พอแทเนียมค่ะ
ค่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะเราต้องทำยังไงอันดับแรกตัวของ แชมพูเนี่ยสมุนไพรรวมเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ในสมุนไพรใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีพวก บอระเพ็ด มีขิง มี ดอกอัญชัน มี ใบยะนางใบบัวบกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีมะมะกรูดด้วยค่ะ
ทุกอย่างเอามารวมกันหมดเลย ค่ะอ่ะเราเริ่มวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับกรรมวิธีในการผลิตทีมงานจะสาธิตให้เราดูในส่วนของการผลิตแชมพูรวมจากสมุนไพรหลากหลายชนิดที่ได้รับการวิจัยจากวอวอมาแล้วว่าดีต่อเส้นผมและหนังศีรษะของเราค่ะเริ่มจากการเตรียมสมุนไพรนำไปต้มปั่นแล้วกรองเอาแต่น้ำ ต่อจากนั้นนะคะเตรียมสารประกอบต่างๆที่เป็นส่วนประกอบในการทำแชมพูไม่ว่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟองตัวที่ทำให้เกิดความหนืดกลิ่นหอมรวมถึงอีกหลากหลายชนิด ทุกชนิดมีการชั่งตวงน้ำหนักที่แม่นยำเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างลงตัวและเกิดคุณภาพ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อได้ที่ต้องพักไว้ให้ฟองหมดก่อนค่ะแล้วค่อยบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ค่ะ
เราก็จะปั่นทิ้งไว้แบบนี้ประมาณอีกครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็จะได้อันนี้คือตัวที่เราปั่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะน้องแข
ใช่ค่ะ
อันนี้ปั่นเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็
ค่ะ
ต้องทิ้งไว้ ให้ฟองเขาหมดเหรอ
ค่ะ
ประมาณนานไหมทิ้งไว้
ไม่นานค่ะ
ก็คือให้ฟองเขาหมดเป็นประมาณนี้แล้วเราก็จะกรอกใส่บรรจุภัณฑ์นี่ก็คือตัว แกลลอน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่เราทำก็คือเป็นแกลลอน
ค่ะ
มีเป็นแบบแพ็กเกจของวิสาหกิจชุมชนหรือยังคะตอนเนี้ย
มีแล้วค่ะ
มีแล้วเนาะแต่วันนี้ไม่ได้มีมาโชว์มีเป็นแกลลอนแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณน้องแขนะคะที่มาสาธิตวิธีการทำแชมพูสมุนไพรรวมให้เราได้ชมกันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนแม่กระบุงนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อกันได้ที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากสนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะทั้งไซส์เล็กหรือว่าขนาดใหญ่ที่จะใช้ในพื้นที่ของโรงแรมหรือรีสอร์ทก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เขื่อนศรีนครินทร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของชุมชนเรานะคะ ที่บรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้ที่วิสาหกิจชุมชนแม่กระบุงค่ะ หรือติดต่อกันมาได้ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ มาร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องบ้านเรานะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ